เดี๋ยวกูจะเป็นสักวันหนึ่งกูจะเป็นไอ้คำว่าสักวันเนี่ยเลิกใช้ไปเลยนะแปลว่าคุณกำลัง confirm ว่ามันยังไม่เกิด มันไม่มีว่าวันนี้ฉันยังไม่เป็นใครสักวันหนึ่งก็ไปเรื่อยๆอะว่าเมื่อไหร่วะมันไม่เคยมีคุณแล้วพยายามไปสร้าง สิ่งนั้นขึ้นมาไม่มี มันมีแต่ว่าทุกอย่างเกิดเรียบร้อยมา creation is finished การสร้างทุกอย่างเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เวอร์ชั่นของอาคินที่เล่นที่ Tomorrowland มีเรียบร้อยแล้ว มันเป็นการจิ้มเอาเข้าใจเปล่า เวอร์ชั่นของคุณ M ไปเที่ยวอิตาลีด้วย business class อย่างชิลๆสบายๆ พักโรงแรม Luxury Hotel 5 ดาว 6 ดาว
เป็นไปแล้ว
เป็นไปแล้ว เวอร์ชันนั้นมีเรียบร้อยแล้ว คุณจะจิ้มเอาหรือเปล่า แค่นั้นเอง คุณจะจิ้มเอาอะไร แล้วคุณรู้สึกไปล่วงหน้า เดี๋ยวคุณคอยดูจักรวาลศิโรราบโอเคไหม ทุกเวอร์ชันมีเรียบร้อยแล้วนะ เวอร์ชันคุณแม่งแบบรวยสุดๆ เวอร์ชันคุณแบบว่าหุ่นดีสุดๆ เวอร์ชันคุณแบบว่าหน้าเด็กลงทุกวันมีเรียบร้อยหมดแล้ว คุณจะจิ้มเอาเวอร์ชันไหน เวอร์ชันคุณไม่เคยป่วยเลยตลอดชีวิตมีเวอร์ชันนั้นแล้ว คุณจะจิ้มเอาหรือเปล่าไม่เคยมีคุณต้องเอาร่างกายนี้ไปพยายามทำมัน มีแต่ว่านั่งสมาธิฉันเอานี้ ฉันเอานี้ รู้สึกไปล่วงหน้า จักรวาลมีหน้าที่ส่งให้ในเวลาของเขา get ป่ะ แต่เรารู้สึกตอนนี้เลย การรู้สึกตอนนี้เลย มันคือการสั่งการจักรวาล get เปล่า ฉันทำตามเธอ get ป่ะ บัตรมีตั้งแต่ 5555 ไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะครับ ราคาต่ำสุดคือ 5555 จนไปถึงแสนนะครับ แล้วแต่ VIP หรือ General Seating นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนเรียนออนไลน์ได้นะครับ Facebook หรือ Line แอดนะครับ Line แอด @บัณฑิต @bundit สร้างความรวยจากความสุขคุณมากครับทุกคนเราเจอกันนะครับ วันที่ 7 ธันวาคม ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ